ไหน โอ้เอาเป็ดออกอีก เป็ดไม่ให้แค่ห้า สามได้ไหม เยอะไปเป็ดอ่ะ
ต้องเอาถ่านแรงๆลูกไปเปลี่ยนถ่านแรงๆถ่านที่ชาร์จเห็นไหม
ใช่เปล่า
ถ่านต้องเอาถ่านแรงถ้าถ่านไม่แรงมันจะไม่นั่น
เหมือนกันเป็ดกับสตรอเบอรี่เหมือนกัน
นะ
เหมือนกัน
อันนี้สาม
เอาสัก
เอาเป็ดออกอีกถ้างั้นเอาเป็ดออกอีกสอง
800 วัตต์อะ
เยอะไป
800 วัตต์อะถ่าน800 วัตต์
เอาอย่างอื่นด้วยไง
ตัวแรงๆเนี่ยตัวนี้แหละ
อ่า
ตัวแรง
ไหนอีก
มันเบาไงมันเบา
ของว่างของวนมา
ยำยำช้างน้อย
สี่ คืออะไรหัวส้วม
อันนี้ขนมอะไรวิน อันนี้น่ากิน
น้องว่างเดี๋ยววนกลับมา
อันนี้เฟรนช์ฟราย ไข่นก
แม่
ครับ
อันนี้โลก
เอานายเลือกเลยค่ะ
โลก โลกเหรอ เยอะไปแล้วนายแบบนั้นอะเธอเอาเยอะไปแล้วนะวิน เธอเอาเยอะมากแล้วนะ ทั้งสตรอเบอรี่ทั้งพี่เป็ดเอาสตรอเบอรี่ออกอันนึง เอาเยอะไป อ่า อันไหนอีก
เห็นไหม
อันไหนอีกครับ
พอยังคะ
นกแก้ว ก็ยังมีขายอยู่
น้ำแข็งมันเป็นลูก
ใช่ นกแก้ว <laughs> พอยัง อีกอันเดียวนะ นู่นทางนู้นไม่ไปดูเหรอ
แม่นี่
อันนี้ขนมอะไรอ่ะ อันนี้ขนมอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นชากระป๋องขนมลูกอมครับ
ขนมลูกอม
ข้างในจะกรอบ
ไม่ใช่หมากฝรั่งใช่ไหม
ๆไม่ใช่หมักฝรั่ง
อ่าพอยัง
ในขนาดพอนะนี่
โอเค พอแล้วนะ คิดตังครับบัตรทีนี้ ไหนได้อะไรมั่งเอามาดูหน่อย
60 บาท
เออ ให้คุณลุงคิดตังครับ